เข้ามาที่ YouTube นะครับ ค้นหาอุดรรถบ้านสวยและถูกทุกคัน นะครับ ขึ้นหน้า channel นี้มาครับ กดติดตาม นะครับ กดกระดิ่งและเลือกทั้งหมดนะครับ ท่านก็จะไม่พลาดรถสวยๆจากเรานะครับผม สวัสดีครับ พี่น้องทุกท่านครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับ กับอุดรรถบ้านครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามในทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ YouTube และ Line Application ครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงเลยนะครับ ในช่วงนี้เมืองไทยของเราประเทศไทยของเราก็ พบกับปัญหา โควิดนะฮะ มีระลอก2เข้ามาครับ อย่างไรก็แล้วแต่ครับ เราก็ต้องมีพลังนะครับ มีกำลังใจที่ดีครับ ยังไงก็ต้องสู้กับมันครับ เราจะต้องชนะมันให้ได้ครับ ขอให้ทุกท่านสู้ๆนะครับ ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันนะครับผม แล้วก็ขอให้ทุกท่านปลอดภัยนะฮะ ขอให้ปลอดภัยทุกท่านเลยนะครับ โอเคครับ ยังไงก็ชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไปครับผม สู้ๆครับ มาเลยฮะวันนี้ครับ มาพบกับรถยนต์คู่บ้านคู่เมือง สุดแกร่งสุดทน สุดอึดนะฮะ รถประจำชาติเลยนะครับ ดูแลง่ายมากๆครับ ตัวนี้ครับ เป็นรถยนต์ Toyota Vios ครับ Toyota Vios ตัวนี้เป็นตัวสุดท้าย โฉมสุดท้ายปีสุดท้ายของรุ่นนี้เลยนะครับ Minor Change แล้วครับ เป็นปี 2006 ครับผมหรือ 2549 ครับ 1.5 E VVT-i Ivory ฟังดีๆนะครับ Ivory ครับ เป็นตัวพิเศษครับ ว้าวๆเลยนะครับ ตัวนี้คนนิยมหากันมากๆเลยครับ E Ivory ตัวนี้สวยงามครับ ใส่ออปชั่นเต็มมาเลยครับ Airbag ABS ครับ ลายไม้เบาะหนังสีเบาะสีครีมครับ สีเบจครับ เป็นเบาะกำมะหยี่ครับ สวยงามมากๆเลยครับ รถบ้านแท้ๆจากจังหวัดพิษณุโลกครับ Minor Change นี่ฮะไฟท้ายจะเป็นลักษณะนี้ครับ แล้วไฟหน้าก็จะเป็นแบบหยักนะ เดี๋ยวผมจะเดินไปดูนะฮะเรื่อยๆเลยนะครับ สุดยอดครับ รถบ้านครับ มือที่2ครับ เรียกได้ว่าเกือบๆจะเป็นมือแรกเลยฮะ เพราะว่ามือที่2ใช้มาเพียง2เดือนเองนะครับ จากจังหวัดพิษณุโลกครับผม ชมได้เลยนะครับ นี่ ยางสวยมากเลยนะครับ ยางอยู่ในเกณฑ์ 80-85% เลยนะครับ ปี 2017 ครับ ล้อแม็ก Vios มาคู่ตัวแบบนี้ครับผม รถบ้านนะครับ มือที่2ฮะ สวยงาม เดิมๆ บางๆ สนิทครับ ไม่มีชนล้าน%นะครับ มีชนยินดีรับคืนเลยนะครับ ชมได้เลยครับ และรถคันนี้วิ่งมาเพียง 120,000 กิโลเองนะฮะ สุดยอดเลยนะฮะ รถ Vios คันนี้สภาพยอดเยี่ยมมากครับ ระดับนางฟ้าเลยนะครับ ชมแบบชัดๆเลยฮะ ไฟ Minor Change แล้ว 2006 แท้ครับ ไฟจะมีหยักจะแบบนี้ครับ นี่ฮะ จะมีรอยหยักแบบนี้นะครับ ไฟหยักฮะ ไฟตาสวยงามครับ หน้าตาแบบนี้ครับ ไฟตัดหมอกสวยเลยครับ งดงามมากเลยครับ เดี๋ยวไปชมกันต่อเลยครับ มาชมภายในกันเลยนะครับ งดงามระดับแบบนางฟ้าเรียกพี่เลยนะฮะ สวยจริงๆเลยครับ ภายในตัว E Ivory ตัวนี้นะครับ คันนี้ครับผมเลขไมล์ครับ เลขไมล์แท้ๆวิ่งมาเพียง 120,000 กิโลเองนะครับ ชมได้เลยนะครับ สวยสดงดงามมากๆเลยครับ ชมสภาพพวงมาลัยเลยนะครับ ชมแบบชัดๆเลยฮะ พวงมาลัยสดๆแบบนี้ครับ แอร์แบ็กนะครับพวงมาลัยแอร์แบ็กครับรุ่นพิเศษครับ นะฮะลายไม้พร้อมสับเลยครับ ระบบไฟฟ้ากระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกสมบูรณ์ครับใช้งานได้ครบทุกสิ่งทุกอย่างครับ เบาะแบบสวยงามมากเลยครับเด้งๆเลยนะฮะ ไม่ยุบเลยครับ รถใช้งานน้อยมากครับแค่ 120,000 กิโลเองนะครับ ยอดเยี่ยมมากนะครับ ลายไม้สวยงามมากครับ ภายในครับสวยลายไม้ เบาะสีเบจครับ สีเบจสีครีมสวยงามมากครับ หัวเกียร์แป้นเกียร์สวยมากไม่มีโซมไม่มีช้ำนิดเดียวก็ไม่มีครับ สภาพแบบนี้ครับ เครื่องเสียงครับ ฟังบลูทูธได้เลยครับผมเชื่อมต่อบลูทูธอยู่นะครับเนี่ย ฟังบลูทูธได้ครับ USB MP3 DVD อะไรเล่นได้หมดเลยครับ ผมเชื่อมต่อเพลงบลูทูธนะครับนี่ต่อโทรศัพท์เครื่องนี้ไว้ครับ ฟังเพลงจากบลูทูธเลยครับสบายๆเลยครับผม สวยงามสะอาดมากเลยครับกลิ่นนี่หอมฟุ้งเลยนะครับ เยี่ยมเลยครับ ชมกันต่อเลยนะครับ แผงประตูสวยสดบางๆนะครับ ไม่มีตกไม่มีหลวมเลยครับ กุญแจรีโมทมาพร้อมเลยนะครับ สภาพยอดเยี่ยมแบบนี้เลยครับ อุดรรถบ้านเรารายงานชัดๆนะฮะถ่ายแบบซูมๆให้ดูเลยครับ เพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับ ผมเป็นตาแทนท่านได้เลยนะครับรายงานชัดเจนเลยครับผม อากาศเย็นนิดนึงนะฮะ ช่วงเช้าๆ สวยงามมากเลยครับ เบาะสวย สวยทั้งคันเลยฮะสวยกริบจริงๆเลยครับ สภาพนางฟ้าเลยครับผม โอเคครับไปชมกันต่อเลยครับ สวยสดจริงๆเลยครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับสำหรับรถอายุขนาดนี้ครับ ชมได้เลยนะครับ คอนโซลสวยๆครับผม เบาะภายใน แป้นเกียร์ อัตโนมัติ สภาพยอดเยี่ยมจริงๆเลยนะครับ ไม่ได้โม้เลยนะครับ สดงามจริงๆเลยฮะ ชมเลยครับให้ภาพบรรยายเลยครับ สวยงามมากๆครับ นางฟ้าคันนี้ครับ สุดยอดเลยครับผม โอเคครับ ไปชมห้องท้ายกันต่อเลยครับ ชมห้องท้ายกันเลยนะครับ ท้ายสวยงามเลยครับผมรับประกันสภาพเลยครับ ไม่มีชนล้าน%นะครับ มีชนยินดีรับคืนเลยครับ โครงสร้างเดิมทุกจุดครับผมตะเข็บ ทุกสันทุกขอบทุกซอกทุกมุมรถเดิมๆครับ ชมเลยครับ ร่องน้ำสวยๆเลยครับ นี่น็อตไม่ขยับเลยนะครับ ข้างหลังนี่น็อตไม่ขยับเลย สวยจัดมากครับ ชมแบบละเอียดชัดๆเลยนะครับ ท่านใดที่ดูรถไม่เป็น ไม่มีความรู้เรื่องรถ ชมคลิปผมได้เลยครับ รถมือสองนะครับ ดูจุดไหนกันบ้างครับ ยางอะไหล่พร้อมเลยครับ รถสดมากครับ ใช้น้ำมันล้วนๆครับ ผมไม่เคยติดแก๊สนะครับ สุดยอดเลยครับ รถคันนี้ วิ่งน้อยด้วยฮะ โอเคครับไปชมห้องเครื่องกันต่อเลยครับ ภาษีเดือนเมษายนปี 64 เลยนะครับ ชมเลยครับ ชมหน้าตาความหล่อเลยครับผม สวยงามจริงๆเลยครับ ไฟตัดหมอกสวย ไฟหน้าสวย ตาเตอสวยหมดเลยครับ ห้องเครื่องเดิมทุกจุดเลยครับผม เดิมๆครับ ไม่มีชนล้าน%นะครับ มีชนยินดีรับคืนครับ สติกเกอร์อยู่ครบทุกอย่างเลยครับ คานหน้าเดิมๆครับผม ชมเลยครับ เพจอยู่ตรงนี้ครับผม รถปี 06 แท้นะครับ ตัวสุดท้ายปีสุดท้ายของโฉมนี้เลยนะครับ สภาพยอดเยี่ยมครับ เพจครบ สติกเกอร์ครบทุกจุดทุกสิ่งครับผม รถเดิมๆครับ สติกเกอร์ฝากระโปรงครบถ้วนเลยครับ เดิมบางหมดเลยครับ เครื่องยนต์ครับผม 1,500 cc VVTi ครับ ฟังเสียงเครื่องเลยนะครับ เสียงเครื่องเพราะพริ้งมากเลยครับ เดินนิ่งเงียบสนิทเลยครับผม ระบบแอร์ ระบบพัดลมไฟฟ้าอะไรทุกอย่างทำงานปกติทุกอย่างครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างสดมากๆเลยครับ วิ่งแค่ 120,000 กิโลครับ เฉลี่ยแล้ววิ่งไม่ถึงหมื่นวิ่งปีละหลักพันนะฮะ เป็นไปได้ยังไงครับ รถใช้งานมาน้อยมากเลยครับ รถมือที่2ก็จริงฮะ แต่มือที่2ใช้มาแค่2เดือนฮะ ขายมาด้วยความจำเป็นบางอย่างครับ แทบจะเป็นรถมือแรกเลยนะครับผม รถบ้านคันนี้ครับ เป็นตัวพิเศษด้วยตัว E Ivory ครับ Airbag ABS นะครับ ลายไม้ เบาะภายในสีเบจครับ สวยงามจริงครับ ตัวนี้หายากครับ หายากนะครับ รถสวยสภาพดีครับ เอาไปใช้งานได้เลยครับ ไม่ต้องซ่อมแม้แต่บาทเดียวเลยครับผม รับประกันสภาพครับ คันนี้ขับทางไกลมาจากจังหวัดพิษณุโลกครับ กว่า 400 กิโลครับ ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับ สมบูรณ์ทุกสิ่งอย่างครับ ขับดีมากๆเลยนะครับ ดูแลง่ายครับ ทุกตำบลทุกหมู่บ้าน ดูแลได้หมดครับ อะไหล่หาง่ายฮะ รถประจำชาติคู่บ้านคู่เมืองของคนไทยเราเลยครับผม ขับดีอัตราเร่งยอดเยี่ยมฮะ ไม่ต้องห่วงใดๆเลยครับ โอเคครับผม ท่านใดสนใจรถคันนี้นะครับ ติดต่อมาตามหมายเลขด้านล่างได้เลยนะครับ เรามีบริการขับส่งทั่วไทยเช่นเดิมครับผม ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ รถถูกๆ ราคาเบาๆ สภาพนางฟ้าแบบนี้ โอเคครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ เข้ามาที่ YouTube นะครับ ค้นหาอุดรรถบ้านสวยและถูกทุกคันนะครับ ขึ้นหน้า channel นี้มาครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งและเลือกทั้งหมดนะครับ ท่านก็จะไม่พลาดรถสวยๆจากเรานะครับผมสำหรับช่องทาง Facebook นะครับ กดค้นหารูปแว่นขยายนะครับ ใส่ข้อความอุดรรถบ้านสวยและถูกทุกคันนะครับ กดปุ่มไลค์นะครับ เพียงเท่านี้ครับผม